สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามผมใน Xhomecar นะครับ โอ้แม่เจ้า แม่คุณกระหนุนหนัง แม่กระหมองอีหมองนม ไม่ยอดยาหยี โอ้ยโปรโมชั่นมันจะเด็ดขนาดนี้ได้ยังไง โอ้ย คุณจ่ายหนึ่งได้ถึงสามนะครับ บอกเลยนะ วันนี้นะครับ วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ ธันวากับโปรโมชั่นแบบตูมตูมนะฮะ ของ Xhomecar อยากที่จะดูแลทุกท่านนะครับ บอกเลยว่าเป็นวารันตีครับ คุณจ่ายเพียงหนึ่งปีนะฮะ คุณได้ไป สาม ปีเลย วารันตีคือการซ่อมฟรีที่ศูนย์บริการนะครับ เช่นยกตัวอย่างนะฮะ เบนซ์คุณซ่อมศูนย์เบนซ์ บี เอ็ม คุณซ่อมศูนย์ บี เอ็ม แบบนี้เลยนะฮะ Xhomecar วันนี้ให้คุณกับโปรโมชั่นทีเด็ดแบบนี้ คุณพลาดไม่ได้นะครับ เอาผมให้แค่วันที่ สิบเจ็ด จนถึงวันที่ สามสิบ เท่านั้นนะฮะ เอาแค่นี้พอนะครับ อยากให้นะครับกับปีใหม่นี้นะฮะ ขอบคุณครับ